สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มากินบุฟเฟ่สตรอเบอรี่อีกแล้วค่ะ ส่วนนี้ค่าเข้าไปกินคนละ สองพันสองร้อย เยน คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทค่ะ กินได้หนึ่งชั่วโมงค่ะทุกคน ส่วนนี้สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากค่ะทุกคน ใหญ่มาก ดูสิ ทุกคนดู อือหือสามลูก
ใหญ่ ใหญ่
เดี๋ยวกันนะ ดู
ใหญ่
ทุกคนดู
อุ้ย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 
ใหญ่มากเลยทุกคน อืม แล้วมันหอมหวานมาก อืม อืม โอ้โห ลูกใหญ่มากทุกคน เหนียวมาก ทุกคนดู ใหญ่มาก
でも
ไม่ไหวมาช่วยกินหน่อยทุกคน มีแต่ลูกใหญ่ๆ โอ้
でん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 。
ใหญ่ทุกลูก どっち？
これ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 。
โอ้ อืม
ミルク入るかな。
ฮัลโหล
入っちゃ、ちょっとだけ入った。うん。これはうまい。
甘いですね。うわ。うん。
いい甘い。
ใหญ่มาก
か。
ทุกคนคลิปนี้จะเจอคำว่าใหญ่มากใหญ่มากเยอะเลยนะ เพราะว่ามันใหญ่จริงๆนะทุกคนอย่าเพิ่งรำคาญกันนะ อย่าเพิ่งรำคาญคำว่าใหญ่มากนะ คือมันใหญ่จริงๆ <laughs> โอ้โห ดู ส่วนนี้ใช้คำว่าใหญ่มากเปลืองมาก ทุกคนดู โอ้โห อืม ลูกพลับ อืม ช่ำช่ำ กินไม่สุภาพขออภัยด้วยนะ มันอร่อยหวานฉ่ำ หอม โอ้
ゲプっつっちゃった。
อันนี้เหรอ
これこれこれ。
อ๋อ
ちょっとね、かわいい。三角。
อ่าสามเหลี่ยม
うん。三角のがかわいそうだ。
อืม อร่อยไหมคะ
うん。いいよ。
อืม
ミルクでもっと美味しい。
พวงนี้ทุกคนดู โอ้
でかいわ。ふん。
ใหญ่มาก หวาน
うわ。น้ำヨーヨーだな、これ。
อืม ฉ่ำมากๆเลยทุกคน
こっちでいいよ。
เอาไหม
これ取るか。
เดี๋ยว
うん。
อืม
うん。
ชน
ちょん、
ใหญ่มาก
ちょん。いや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 。ああ。
อิ่มกันไปเลย
うん。
โอ้โห ใหญ่เกิน
これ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 。
โอ้ใหญ่มาก
すごいよ、これ。
แน่
うん。うん。重たい。ほら。食べれない。あ、これはうまいよ。
อืม อืม เป็นพวงเป็นพวงเลยทุกคนดู คือใหญ่ทุกลูกค่ะ ใหญ่ทุกลูกทุกคน ใหญ่มาก ทุกคน อื้อหือ
何この喧嘩って。
อื้อหือ อืม อื้อหือ ดู ใส่อันเนี้ยสองลูกก็เต็มแล้ว
え、入らないじゃん。
入らない อื้อหือ
これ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 。これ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 。絶対これ。ほら。
โอ้โห
三角で頭が美味しいぞ、きっと。